ทำเสียงอะ ยังไม่ได้เข้าห้องเลยยังไม่ได้เข้าห้องเลยเนี่ย ค่อยๆขับนะพี่กวางพี่กวางค่อยๆขับอยู่แล้วค่ะ
เขาจะมา
เสื้อที่ใส่ขอ F แล้วค่ะ
เขาจะมา
เสื้อที่ใส่ขอ F ได้ไหมอ๋อเป็นน้อง FC ให้อะค่ะ
พี่คะ พี่คะหนูอยู่หน้าร้านนะคะรบกวนเอาเสื้อมาส่งให้หน่อยได้ไหมคะพอดีจอดไม่ได้ อ๋ออ๋อค่ะค่ะ
อะไรนะ เขาว่าอะไรนะ ต้องเปิดไฟเลี้ยวไว้ดิ กิ๊บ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 
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ทำไมอะ เขาให้ไม่ให้หลบเอามาเหรอหรือยังไงอะ
เขากำลังไอ้นี่อยู่นั่นไงพี่เขาอยู่นี่
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เขาเห็นเราไหม
เดี๋ยวระบบมาให้ เข้าไปได้เข้าไปในร้านได้
โอ้ย
เขาไปเคลียร์แล้วโอ้โหที่จอดรถ VIP อ่ะ
คันนี้มันจอดแทนเราแล้วลงเป็นด่าดิ
อ้าว ไปไม่ได้แล้วอ้วน ไปไม่ได้แล้ว
เขายังใส่ถุงเมื่อกี้อ่ะเขากำลังใส่ถุงอยู่
ไม่จอดข้างในนู้นไป
จอดไม่ได้มันเป็นร้านค้า
เขาลงแป๊บเดียวหรือเปล่าเดี๋ยวเราค่อยรอ อ่ะเดี๋ยวพี่เขาเคลียร์ให้อยู่
พี่จัดการให้หน่อยค่ะ
เอามาแล้ว ก็ลงไปเคลียร์ไป สวัสดีค่ะอันนี้
สวัสดีค่ะ
เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวกวางโอนให้
โอเค
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
300,000
300,000อะไรนะ
อันนี้เป็นแบบแขนยาวหมดเลยนะคะ
แขนยาวแล้วก็แขนสั้นของกวางทุกตัว
แขนยาวแล้วก็แขนสั้น
ของเราด้วยทานตะวันด้วยค่ะ
เอาแขนสั้นด้วยเหรอคะ
ยาย
โอ้โหเสื้อมิลันเป็นแขนยาวนะทุกคน
ยายไม่หลบอ่ะ
เป็นแขนยาวนะสั่งทำพิเศษแล้วได้กี่อันนะ โหได้สีม่วงด้วยเป็นแขนยาวนะเป็นแขนยาว
ขอให้หนูหน่อยค่ะเห็นไฟเลี้ยวหนูไหมคะฮัลโหล เราต้องไปยูเทิร์นตรงนู้น
ทำไมแบบไม่ย้อนกับเราเหมือนตอนนั้นล่ะคะ เราดิฟเอาเลยแบบฟีฟอย่างเงี้ย
รีบอะไรล่ะดูคุณยายเขาสิ
ไม่
จะเหยียบจะเหยียบ
F เลย อันนี้ให้ F หน่อย ไม่
จะเหยียบจะเหยียบ
F เลย อันนี้ให้ F ได้หมดทุกตัวค่ะ เพราะว่า เปิด open หมดเลย ไม่ใช่รุ่น Limited Edition
Expedition
แต่ทำเพิ่มคือเป็นแขนยาว เอาด้วย เอาด้วยเอาด้วย
จริงๆเรากะว่าจะทำแบบว่าตัวละทุกสีสีละร้อยสีละร้อยแล้วก็ให้น้องมา F แบบ วันแบบตอนเนี้ยว่าแต่ว่ามีสิทธิ์ F ได้กี่ตัวก็ได้เอ้ย
โอ้ย
ทุกคนพี่มิ้นอะไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้ย อ่อนซอนแท้เนาะ
อ่อนซอนคืออะไรดิ
ไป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 
ไม่ให้คือ F หมดทุกคนเลยได้ทุกคนได้ทุกคนได้ทุกคนเราจะไม่อย่างนี้บางคนเขาไม่ทัน
อ่ะ
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยอ่ะ ใจเย็นไม่ได้อ่ะทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่เคย F ทันใช่ค่ะจะไม่เอาแบบว่า F เพราะว่าเอาเป็นแบบว่าเปิด open หมดเลย F เป็น10ตัวเลยก็ได้เรายินดี20ตัวเลยก็ได้เหมาหมดเลยก็ได้ที่ทำมาเนี่ย
มาซา
อ๋อจะเอายูเทิร์นอย่างนี้เหรอคะ
ครับ
เอียงแก้มไปเขินเขินอะไรอ่ะถึงกับหมดแรง
โอ้ยอยากถึงห้องแล้วอยากถึงห้อง warp ไปได้ไหม warp ได้ไหม
ต้องได้เข้าห้องแล้วแหละทุกคนพอถึงห้องแล้วขออนุญาตจบไลฟ์นะคะ เพื่อไปล้างผักทำหมูกระทะค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเราไปเอาหมูกระทะเอ้ยเราไปเอากระทะพี่ดาก่อน
คือไปก็คงไม่ได้ทำอะไรอะค่ะทุกคนอย่าเพิ่งจินตนาการเลยนะคะเพราะก็คงไปล้างผักอะค่ะล้างผัก
เฮ้ยเดี๋ยวหมูมันเน่าต้องรีบไปเนี่ย
หมักหมูอะค่ะ เบากร กระจกใส่เด้อเออวะ
เออกระจกใสด้วย
เห็นเป็นไรเลยไม่ใช่รถเราอะ เขาก็ต้องจำป้ายทะเบียนอ๋อป้ายทะเบียนนี้อ๋อ เขาแบบหอมกันในรถอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ใช่รถเราอะไม่ได้รถเรามา
จ้ะ
ไม่ใช่รถเราอะเออทำอะไรก็ทำได้เด้
แม่ยานางเขินหมดแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยตายแล้ว
แบตเตอรี่จะหมด คนดูก็เกือบ 2,000 เลยนะเนี่ย
เกือบ2,000เลยเหรอ
ขอของขวัญหน่อยเร็ว
ขอของมัน
ขอของขวัญหน่อยเดี๋ยวคืนนี้ไม่มีแรงไลฟ์นะ คืนนี้
เอาแรงไปทำอะไรหมด
เอาก็ไม่บอกหรอก รอเราเข้าห้องดูก่อน ห้ามหมดแรงนะพรุ่งนี้ต้องขับรถต่อตื่นเช้าขับรถอีกอะ เออขอบคุณค่ะพี่วินนี่ภูขอบคุณพี่วินนี่ขอบคุณหัวใจค่ะเป็นช่วงอ้อนขอของขวัญนะคะอ๋อขอบคุณแว่นตานะคะขอบคุณแว่นตานะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการไลฟ์ต่อไปค่ะอ๋อขอบคุณของขวัญจากของพี่อ๋อขอบคุณนะคะ
เอ้ยเสื้อหล่น
ไม่เป็นไรหรอกหนูไม่ได้ เรามาถึงไว้แล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะ พี่มิ้นเบาๆน้องพลอยบอกว่าข้ามมิ้นไงก็เลยต้องส่ง ไลน์ส่วนตัวมาว่าพี่มิ้นเบาๆมาซะ เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะค่ะเก็บอาการด่วน เฮ้ยขอบคุณหัวใจรวมที่จะทำให้มีกำลังใจในการแบบว่า
อะไรอะไร
ในการไลฟ์ไง
อ๋อ
คืออย่าพึ่งนะ หอมกันเดี๋ยวก่อน รอได้อะไรถึงหอมหนึ่งทีอุ้ย
แต่ตอนเนี้ยมือเนี่ยเหงื่อซึมแล้วน่ะ
ทำไมเป็นไมเหงื่อตื่นเต้นทำไมขับรถตื่นเต้นเหรอ
ตื่นเต้น เหงื่อซึมเหงื่อออกมือหมดแล้ว
บอกน้องกวางอย่าขับรถเร็วไม่ได้แล้วค่ะใจเขาอยากถึง
เร็วเหรอคะ อย
ใจเขาอะอยากถึงห้องแล้ว
ากถึงห้องแล้ว
เขาอยากถึงห้องแล้วทุกคน
ขับ 90 100เดียวเอง
ไปไหนมิลัน อยู่บ้าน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 อันดา ใจเย็นพี่มิ้นใจเย็นไง
เออใจเย็นนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเหยียบเบรกรอแล้วเนี่ยเหยียบเบรกรอแล้วเนี่ย
เออ
พี่กวางขับรถไม่เหยียบเยอะค่ะพี่กวางเหยียบแค่
90
220ค่ะ
90 100 110แค่นี้ไม่เกิน
เพราะพี่กวางเหยียบไม่เยอะค่ะ
เพราะว่าเครื่องมันไม่แรง
เหยียบแค่220เองค่ะ
บ้าไม่ถึงไม่ถึง
เก็บทรงไม่อยู่คนเขินนะคะคนเขิน
เพราะว่าเครื่องมันไม่แรง
เฮ้ยใส่เกงขาสั้นเดี๋ยวทุกคนเห็นขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะขอบคุณสำหรับของขวัญเราก็สั้นอยู่เหมือนกันดิ
เฮ้ย เราก็จะตามเขาไปเหมือนกัน
โอ้ยขอบคุณสำหรับของขวัญมากๆเลยนะคะ ติดอ่างอะไรอย่างนะ <laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆกวางใจเย็นๆอยากให้วันนี้เป็นวันเสาร์เพิ่มอีกหนึ่งวันจริงๆเนาะ อยาก
จริงนางมายังไม่ทันหายเหนื่อยเลยต้องกลับอีกแล้ว
ใช่อ่ะก็คนเราอ่ะคือเข้าใจไหมเวลาคิดถึงใครสักคนหนึ่งอ่ะต่อให้ระยะทางมันจะไกลแค่ไหนอ่ะขอบคุณรถตุ๊กๆครับ ต่อให้ระยะทางมันจะไกลแค่ไหนอ่ะแต่ถ้ารู้สึกว่าหัวใจอ่ะมันใกล้กันอ่ะขอแค่คุณบอกว่าคุณคิดถึงเราอ่ะแค่นั้นอ่ะเราก็ขับรถมาหาคุณแล้ว อืม อ่ะแม่ส้มแซว
อุ้ยแม่มาเหรอ
<laughs> ไม่เห็นนี่มาเหรอแม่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 มา
จริงเหรอ
<laughs> แม่มาแม่สวัสดีค่ะ <laughs> แม่บอกแม่ไหมเนี่ย
บอกแม่รู้แม่รู้
อ๋อแม่รู้แม่รู้แม่รู้ <coughs> พรุ่งนี้ก็กลับแล้วค่ะแม่มาแป๊บเดียว
มาเอาเสื้อมาเอาเสื้อ
คมสุดคมสุดมาสั้นอายแม่อะ
ไอ้แม่ไม่ทันแล้ว
ไปแล้วดีกว่า <laughs> ไปแล้วดีกว่า <coughs> ไม่รักเดี๋ยวกูจะไปให้ใจมันช้ำไป คนดู 2,000 แล้วนะเนี่ย
สุดยอด สุดยอดไปเลย
ขอแว่นตาหน่อย เดี๋ยวต้องไปล้างผักแล้วล่ะค่ะ
ไปล้างผัก
ล้างผักหมูกระทะเธอเนี่ย เอาไปแช่ผักไว้ก่อนนะ
รอให้พี่
มันจะกินได้เหรอ
หนูไปด้วยหนูไปด้วยรอหนูด้วย ไปด้วย
อ๋อ จะถึงบ้านอีกนานอยู่ค่ะ เพราะว่าค่อยๆขับไป พี่มิ้น หอมโชว์หน่อยค่ะ ไม่ได้หรอกใครอยากดูอ่ะคืนนี้
หอมชอบไม่ได้แม่อยู่
หอมโชว์ไม่ได้แม่อยู่ <laughs> คืนนี้นะคะ อย่าลืม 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 เดี๋ยวคืนนี้พี่มิ้นขับรถเร็วไหมครับ อ๋อ พี่นั่งเครื่องมาค่ะ <laughs> เฮ้ยรอบนี้พี่นั่งเครื่องมา
นั่งเครื่องกำแพงโคราชมันมีเครื่องเหรอวะ
เดี๋ยวน้องก็จะว่าทำไมถึงไวจัง
ถึงวัยอะไรอ่ะโหครึ่งวันอ่ะเป็นวันอ่ะ
ครึ่งวันอะมาถึงยังไม่ได้เข้าห้องเลยน่ะ จะไม่นอนเลย เออจะไม่แจ้งด้วยนะว่าจะไลฟ์กี่โมงอะ โอเคปะ
โหดมากอันเนี้ย
เอาจะไลฟ์ก็ไลฟ์เลยเนี่ย ก็ไม่น่าจะไลฟ์ดึกอะค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องขับรถกลับเฮ้ยมาแป๊บเดียวเองวะ
อะไรอะ
เหมือนแบบแป๊บๆเลยอะ
เดี๋ยวก็ต้องกลับแล้วไงนะไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าต้องกลับบ้านแล้ว
พี่กวาง พี่กวางฉีดน้ำหอมด้วย ก็เดี๋ยวละเดี๋ยวไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยวแบตจะหมดหรอไม่น่าจะไลฟ์ดึกอะค่ะ เดี๋ยวก็ถ้าล้างหมูกระทะเสร็จก็ ตั้งเตากินข้าวไปเมื่อกี้หิวแล้วไหมหิวไหม
หิวแล้วเหรอ
ก็หิวหิวหิวได้เรื่อยๆน่ะ เออกินได้เรื่อยๆแหละ
วิถีคนอ้วนนะเนาะ
ก็ เดี๋ยวไลฟ์เลยค่ะ ไม่น่าจะถึงประมาณทุ่มสองทุ่มหรอกค่ะ อาจจะไลฟ์ไวหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวต้องนอนนอนไวๆ เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าขับรถอีก เดี๋ยวไปก่อนนะครับแบตจะหมดแล้วแบตเหลือ 20%แม่ดูอยู่หรือเปล่า แม่สวัสดีนะคะ ให้ละ ห้ามเสียเที่ยวนะพี่มิ้น
ทีมพ่อบ้านเยอะเหลือเกินไม่คุณทุนหัว
นี่ใคร นี่มิ้นเอง
นี่ใครนี่ใครเมื่อวานก็พูดแบบนี้แล้วขอโทษ